นะครับ เห็นไหมพี่น้อง กระเจียว ต้นสวยๆนะครับ เห็นไหมพี่น้องนี่ งามหลายนะครับพูดนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ สวัสดีครับทุกคนในบ้านนานะครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องเฮามาอัปเดตเบิ่งนะครับ หลังจาก นะครับได้เอาดินนะครับเข้านาสวนนะครับ พอเอาดินเข้านาสวนนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ พี่น้องนี่ครับ เป็นดินทรายนะครับ เพราะว่า นาสวนผมมันได้ลมเป็นดินเหนียวนะครับ ก็เลยนะครับ เอาดินดินทรายมาใส่นะครับบัดทีนี้ก็ พอตะใส่เสร็จนะครับ ฝนก็ลงพอดีนะครับ มันบ่ทันได้แน่นอยู่โตปานใดนะครับนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ากันนี่นะครับ ดีดีกว่าบ่ใส่อยู่นะครับพี่น้องส่วนนี้ก็จะเป็นเอาดินทรายมาใส่นะครับ นี่แหละ แน่นนะครับ แต่ว่าร้อยมันแรงกว่าจักหน่อยแล้วมันจะได้แน่นแล้วมันจะอยู่เลยนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ นี่ครับเป็นนาสวนนะครับ แล้วก็ที่พานะครับ เบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกนี่พี่น้อง ต้นไม้นะครับ เต็มที่เลยนะครับ พี่น้องนี่ ได้รับ ความชุ่มชื้นเต็มที่เลยนะครับ เอามาใส่บางสองสามมือว่าหันนี่แหละครับพี่น้องนี่เป็นดินทรายนะครับ ก็ยังไงนะครับ ดีกว่า ไอ้ดินเก่ามันอยู่นะครับเพราะผมผมเอารถไถดันนะครับบริเวณหม่องนี้นะครับ แล้วก็สิมี หม่องจอดรถนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ใส่นะครับบ่ บ่หลายรถปานใดดอกพี่น้องนี่ครับ นี่ก็เป็นเดินกว้างนะครับนี่คือไว้แต่จอดรถจอดล้านะครับ พี่น้อง หม่องนี้ บริเวณหม่องนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ พี่น้องนี่ก็ ก็กว้างเติบนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ก็จอดรถได้หลายคันนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จอดได้ฝั่งนั้นก็จอดได้นะครับ นี่เขาก็ได้ไถ เป็นเดินกว้างนะครับหน้าสวนก็ ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ พี่น้องนี่ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับมื้อนี้ กับมื้อคืนวานนะครับ เต็มเต็มอิ่มเลยครับต้นไม้เฮา กำลังนะครับ เบ่งบานใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่นะครับ ในอนาคตก็สิเป็น เป็นไอ้ เห็ดมุ้งนะครับตรงนี้ มุ้งนะครับเพราะว่าผมผมไถวานนี่ครับนี่ ไถเมื่อวานแล้วก็ที่มุ้งนะครับ เอาสังกะสีหรือว่าสันไทยนะครับ เห็ดเป็นเพิงนะครับ เพิงหมาเงียน แล้วก็เอาไว้จอดรถจอดลาเฮานะครับ นี่แหละ แล้วก็ที่พาพี่น้องเขาไปเบิ้งนะครับ ป่าผักหวานนะครับยามแรงๆนะครับ พี่น้อง นี่ ปลาพินห้อยปลาพินแล้วมาเด็ดนะครับนี่ เด็ดผักหวานช่วงฝนลงก็เด็ดมันหลดครับพี่น้อง ยอดผักหวานนะครับ ก็สิมีกระเจียวนะพี่น้องกระเจียวก็มีนี่ เอาไปลวกนะครับ นี่ครับ บ่อัวเลยนะครับกระเจียวเฮา ต้นแดงนะครับพี่น้องเบิ่งกำลังขึ้นนะครับ ปลูกต้นแดงนะครับเป็นไม้ป่านะครับบริเวณนี้มั้งนี่ หลายนะครับตัดหญ้ากันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ได้ตัดอีกรอบนะครับ ที่ค่อยๆตัดนะครับ เป็นผักหวานนะครับ มายืนต้น หลายอย่างหลายแนวนะครับ มายืนต้นก็ติด ติดหลายเติบแล้วนะครับเจียวนะครับ พระเจ้าเบิดกินแล้วนะครับแต่ว่าเฮาของเฮากับพึ่งนะครับ ออกก็มีนะครับนี่ นี่ พอได้กินนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ผักหวานนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็เริ่มโป่งนะครับ แล้วก็ ผักโคงผักขานะครับเฮาก็จะได้แต่งกิ่งนะครับ อืมกระเจียวไหมพี่น้อง อือหือ นี่ เก็บไปให้ผู้เฒ่า กินมาทันกับมีนะครับเต็มเลย กินมาทันกับมีแล้วพี่น้องเด้อนี่ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับบริเวณ สวนเฮานี่แหละ หอกกันนี้นะครับแดง ต้นแดงพยุง นะครับขึ้นเบิดนะครับนี่ แล้วกะพวกผักหวานนะครับขึ้น เก็บกระเจียวนะครับกระเจียวกระเจียว บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องกระเจียวมันแก่นะครับ นี่ต้น ได้กินทุกปีแหละครับพี่น้องปลูกทิ้งๆไว้ในป่านะครับนี่ นี่ไม่ได้ไม่ได้มีหอดแนวมาใส่นะครับ เห็นไหมพี่น้อง กระเจียว ต้นสวยๆนะครับ เห็นไหมพี่น้องนี่ งามหลายนะครับกระเจียว กระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ สวยงามมากนะครับเห็นไหมพี่น้อง ดอกดอกก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ เจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับดอกสวยๆอันนี้ก็แก่แล้วนะครับนี่แก่แล้ว ออกทุกปีนะครับ แม้เขาตัดหญ้าขาดมันก็บ่เป็นอย่างครับมันออก ออกไม่คือเก่า อันนั้นก็ที่เป็นผักหวานนะครับผักหวาน แก่มูนี่แก่แล้วนะครับนี่ แก่แล้วปล่อยมันหลวงมันหล่นไปนะครับกามันเกิดมีเชื้อนะครับอีก ประมาณนี้นะครับ เลยพาไปน้องเขายางหาเก็บ นี่ มันมันบานแล้วนะครับ วิธีเก็บก็บ่ยากหรอก นี่แหละ อันมันแก่เขาก็ลวกกินแต่อันอัน ดอกมันก็ได้พี่น้องเงามันมันแข็งเขาก็บ่ต้องกิน นี่เขาก็ลวกเฉพาะอันนี้นะครับนี่ก็แซ่บเพื่อกันนะครับ นี่ครับมันแก่ นะ บรรยากาศยามแลงครับที่ทุ่มหนึ่งอ่ะนะครับเด้อแต่แต่ทุ่มหนึ่งมันก็บ่มืดนะครับตัวนี้ ยังเลาะโคก เลาะป่า ต้นไม้ต้นไหลเตี้ยมนะครับพี่น้องหญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว ต้องเจอเครื่องตัดหญ้าจักชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับนี่ บ่ให้มันหกได้นะครับบัดนี้ บ่หันบ่มีเวลานะครับมันก็เลย หกได้ เอ้าบ่ทันลุกดึงอยู่หักดอก ส่วนนี่แหละอันนี้ก็ว่าแต่งกิ่งอยู่ครับนี่ผักขาแต่งเป็นบางต้นนะครับ พอได้กิน นี่พี่น้องเพิ่งบรรยากาศนะครับ ยามแรงๆย่างหาเก็บดอกกระเจียว เพชรน้ำผึ้ง พูดนะครับมัน เต็มเลยนะครับที่ว่าเขาเก็บกินบ่ทันนะครับเป็นบ่พี่น้อง ในมันก็สิหล่นลงไปแหละครับในหล่นมันก็หามันขึ้น เพียแห้งเต็มเลยครับนี่แต่ในมันหล่นมันก็สิเกิดอยู่ติ มีเชื้อมีหยังมันก็สิขึ้นอยู่หรอกครับพี่น้อง กระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับก็ได้อยู่ลวกหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง พอได้ ปนกินกับปน กับลาบกับหยังไปสละครับกินดิบก็ได้นะครับเด้อเพชรน้ำผึ้ง กินดิบก็ได้ลวกก็แซ่บนะครับ เนี่ยล้างดีๆจักหน่อยมันสิแหงนะครับ ล้างดีๆจักหน่อย อืม ถือฝนไม่ไหมก็สิบ่บ่ปานใดนะครับเพราะมันถือฝนบางหันนี่ครับ ถือฝนนะครับ เจียวเพชรน้ำผึ้ง ทั้งปุ่นกับหญ้าโคนงามนะครับตัดไป ให้งวด มันบ่แม่นรอบสองรอบแล้วครับพี่น้อง บักม่วงกำลังออกดอกก็มี นี่เบิ่งพี่น้อง นี่บ่ทันมาสามอยู่นะครับ แต่ว่าต้นแดงนั่นทนกว่าหมู่ครับบ่ตาย บ่ตายแล้วครับแล้วก็งามพร้อม ต้นแดงเฮาเห็นบ่ครับพี่น้อง ขึ้นมาอย่างงามนะครับ นี่แหละปลูกมันเป็นโคกไปหมด แล้วแต่มันสิน้อยสิใหญ่นะครับ นี่อย่างนะพี่น้อง ปลูกเล่นๆคืองามแต่ละบัดที่นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ข่ากำลังเริ่มขึ้นนะครับพวกข่า นี่อย่างนะพี่น้องเบิ่ง หันหลังให้คราวเดียวนะเบิ่งนะ ต้องได้มาแต่งกิ่งนะครับนี่ หันหลังให้แป๊บเดียวนะครับต้นไม้ใบหญ้าเฮา พุ่นนะเบิ่ง เป็นดงนะครับพี่น้องมาที่นี่เป็นดงเลยแหละที่นี่ นี่นี่ต้องมาสามนะครับมันตายนี่ ตัวนี้บ่มีต้นไม้เลยนี่มันตายนะครับ ต้องเอาต้นไม้มาสามนะครับ สามมันขึ้น เพราะมันวางเลยนะครับตรงนี้บ่มีต้นไม้เลย ตายหลายต้นนะครับที่เขาสามไว้ มันบ่ได้รดน้ำนะครับช่วงบางหันมันก็เลยตายนะครับ ตายโอ้เป็นยี่สิบสามสิบต้นเลยเด้อนี่พี่น้อง มีบักม่วงเอียงพี่น้อง มะม่วงสามฤดู เห็นไหมครับ อลังการขนาดนะครับ มีอยู่หน่วยเดียวเบิดต้นสงสัยหัวตะเริ่มเป็นหน่วยนะครับ มะขามเปียนะครับก็จะได้แต่งกิ่งนะครับเด้อพี่น้อง เนี่ย รู้สึกรู้สึกว่ามัน มันอันนั้นนะครับ มันนั่นหนาแล้ว รู้สึกว่ามันหนามากแล้วนะครับนี่ เราต้องแต่งกิ่งนะครับให้มันเปิด เปิดพุ่มขึ้นนะครับนี่ คอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่พี่น้องที่ตะเวนเริ่มติตกดินแล้วนะครับนี่ น้ำแรงๆ พาเก็บดอกกระเจียวนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละ มันขีดตะเวนนะครับเบิ้ง น้ำบันนอกบันหน้าเฮานะครับ เห็นบ่พี่น้อง วิวลอยล้านเลยเลยพี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้ง ฝนลงไปมองหันนะครับเบิ้ง เป็นตะไทยรูปอย่างดีนะครับ ขีด ตะเวนกำลังลงดินนะครับแล้วก็มีเมฆนะครับ แดงนะครับกับบวกกับต้นไม้ถือฝนครับพี่น้องชุ่มชื่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง สุดบรรยากาศอีหลีนะครับ เนี่ย เบิ่งครับ ดอกสวยๆนะครับ ท่ามกลาง บรรยากาศบ้านสวนนะครับพี่น้อง ค่อยๆปลูก ค่อยๆใหญ่นะครับต้นไม้ต้นไหลเฮา เนี่ยเริ่มที่คุ้มกันเบิดแล้วนะครับ พวกกล้วยพวกหยังกำลังสิเริ่มขึ้นมานะครับงามนะครับพี่น้อง เริ่มที่คุ้มกันแล้วนะครับ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์นะครับต้นไม้ หลายอย่างนะครับพี่น้อง นี่เป็นป่าอือคือแล้วครับพี่น้องหลังจากพื้นที่ว่างเปล่าด้วยพี่น้องเด้อเบิ่งเอาโลดครับเป็นอือคือเลยนะครับ หกนะครับพี่น้องว่าไงมันหกแล้วเริ่มหกแล้ว อีกจักน้อยนี่ผมว่านี่เบิ่งบ่ได้ครับ รกแน่นอนนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับนี่ทั้งผักหวานทั้งบักขามเปียครับมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ ตัดหญ้าไปว่าหันหญ้าค้าขึ้นเร็วเร็วนะครับเบิ่ง เร็วขักเร็วเนี่ย ครับอันที่นี่ก็จะได้นะครับ หาอาบน้ำอาบหนองนะพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับเริ่มที่ค่ำแล้ว ค่ำแล้วนะครับ จะได้หาอาบน้ำอาบหนองแล้ว นี่มีแต่แนวงามๆนะพี่น้องเบิ่งต้นใหญ่ๆนะครับต้นไม้ต้นไหลเฮา เดินหม่องนี้ก็จอดรถได้หลายคันอยู่นะครับเนี่ย เดินกว้างนะครับเดินกว้างเฮาจงไว้ใส่ เป็นเดินอเนกประสงค์สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเกียบสีมณฑลนะครับ ตรงนี้มันคาบักเขียอยู่ครับเลยเลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนะครับเดี๋ยวถ้าบ่คาบักเขียมันก็สิเป็นสี่เหลี่ยม เป็นลานจอดรถรถอย่างดีนะครับเพราะเฮาก็ต้องได้เอาออกอยู่แล้วนะครับซื้อปลาหญ้าปลานี่นะครับนี่ดันดีๆนะครับไถหญ้าไถบ่อยๆนะครับนี่ นี่แหละมันก็ เป็นลานจอดรถหาผู้นั้นผู้นี้มาก็พอได้ จอดรถจอดลานะครับเพราะว่าเฮาบ่มีเดินกว้างนะครับมีนี่แหละซ้ำนี่แหละ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับจอดเปียบได้เป็นสิบคันพุ่นแล้วนี่ นี่พี่น้องเป็นเป็นกระลงดินไว้แล้วนะครับ แล้วก็ที่เฮ็ด เกตดันดีๆงามๆเฮาก็สิเฮ็ดเพิงเพิงหมาเงียน มีทุนก่อนแล้วพี่น้องเฮาก็เตรียมเฉพาะสถานที่ไว้นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็เกตเรียบๆเฮาก็ตัดหญ้าเอาไปที่นี่ไถบ่ได้แล้วนะครับตัดหญ้าเอาย้ำๆนั่นเฮาก็ยังเอามาปลูกนะครับให้หญ้ามันแน่นนั่นเนาะพี่น้อง ให้หญ้ามันแน่นหากหลายๆเฮาก็ตัดเอาตัดหญ้าตัดยุงเอานะครับ นี่ล่ะ เอาแล้วครับพี่น้องขอปลาดงดิบอีกแล้ว เพราะท่านได้ตัดแต่งกิ่งเลยพี่น้องเบิ่ง ป่าดงดิบนะครับหลังจากเก็บ ขี้เหล็กไปมื้อนั้นก็ท่านได้แต่งอยู่ครับพี่น้อง ว่าท่านมาแต่งกิ่งอยู่ นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ ปิดท้ายคลิปด้วยครับเด้อพี่น้องเลือบสิมื้อแล้วสิไปหาอาบน้ำเอาน้องครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ